ขอให้มีเช้าที่แสนสดใส ขอให้มีชีวิตที่น่าพออกพอใจ ขอให้รายล้อมตัวเองด้วยแหล่งพลังงานทางบวกนะคะ จำไว้นะ เราเกิดมาใช้ชีวิต ไม่ใช่เกิดมาใช้กรรม พระพุทธองค์สอนให้เราหลุดพ้นที่ปัจจุบัน ไม่ต้องรอ500,000 กัปปี ตื่นที่นี่เดี๋ยวนี้เลย พระองค์ตื่นได้ฉันใด เราก็ตื่นได้ฉันนั้น แล้วอะไรล่ะที่ทำให้เราตื่น จิตไหลไปคิด มีสติรู้ รู้เรื่อยๆ ก็ตื่นเรื่อยๆ นะคะ เตือนสติตัวเองไว้ วันหนึ่งเราก็จะตาย อย่ามัวยุ่งเรื่องของชาวบ้าน จงเปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นความสุข จงเปลี่ยนอุปสรรคให้เป็นอุปกรณ์ จงเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาส จงเปลี่ยนปัญหาให้เป็นปัญญา ทุกที่ที่เราไป จงทำให้คนมีความสุข จงทำให้คนสำราญบานใจ ใครเป็นคนเลวอย่าไปใกล้ ใครเป็นคนดีให้สนิทเสวนา ขังอริยสัจจัง ความทุกข์เป็นความจริงอันประเสริฐ ทุกอย่างเกิดขึ้นเพื่อมอบปัญญาให้กับเรา We are what we think คิดอย่างไรก็จะได้คุณภาพอย่างนั้น จิตคือนาย กายคือบ่าวของเหล่าสัตว์ จิตวิวัฒน์สิ่งสรรพอนันต์สมัย จิตกำหนดชะตากรรมนำโลกไป จิตยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าผู้เฝ้ามอง ทำเหตุให้มากปล่อยวางในผล คนที่ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานล้วนรู้จักลงทุนในเวลา คือพวกเขาต่างรู้จักอดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอ และรอให้เป็น เมื่อเราปลูกต้นกุหลาบ เราก็ต้องหมั่นรดน้ำพรวนดิน เติมปุ๋ย จากนั้นก็ปล่อยให้ต้นกุหลาบผลิดอกบานสะพรั่ง เมื่อถึงเวลาของมันเองฉันใด การภาวนาก็ไม่ต่างกัน เราเพียงแค่ปลูกต้นไม้แห่งความเพียรลงไปอย่างสม่ำเสมอ รดด้วยน้ำคือความอดทน ต่อเนื่อง ใจเย็น ในไม่ช้า หากเราใช้เวลากับมันมากพอ เราก็จะได้ดอกผลของการภาวนาเช่นเดียวกัน จงหล่อเลี้ยงการภาวนาอย่างสม่ำเสมอ จนการภาวนาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เมื่อภาวนาจนติดเป็นนิสัย วันหนึ่งเมื่อเหตุปัจจัยสุกงอม การตื่นรู้ก็จะเกิดขึ้นอย่างไม่ต้องสงสัย การภาวนาที่ได้ผล จงทำเหมือนแม่ไก่กกไข่ คือกกไปเรื่อยๆ อย่างสม่ำเสมอ ต่อเนื่องยาวนาน เมื่อเหตุปัจจัยสุกงอมพร้อมพรั่งถึงที่สุด ลูกเจี๊ยบก็จะเจาะกระเปาะฟองออกมาเอง จากห้องเรียน mindfulness habits ฝึกสติให้เป็นนิสัย โดยพระเมธีวชิโรดม ววชิรเมธี